สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับผม เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC เจ็ดสิบ Pro นะครับ คันนี้ใหม่แกะกล่องนะครับผม ได้แต่งกับ อู่ดอเจริญการช่างนะครับผม เป็นสเต็ป ยกฝาตู้นะครับผมสองนิ้วครับ เสริมเกลียวดันทดสเตอร์นะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งการทำงานนะครับผม ว่าสิเป็นยังไงนะครับ ก็ เริ่มฤดูกาลปีหกหกเนาะครับผม เป็นเขาดอนะครับผม เขาดอแต่ว่า ก็ได้เกี่ยวก่อนหมู่แถวนู้นนะครับ แถวเขตนี้นะครับ แถวเขต บ้านนาเล่านะครับผม โพชัยนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ติดกับเขตดอนจานนะครับผม ติดกับเขตดอนจานของกาฬสินธุ์นะครับ ลงงานแรกเนาะครับผมมื้อนี้ คนขับก็สิเก่งๆหน่อยนะครับผม <laughs> เปิดงานแรกนะครับ ก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผม สองไร่นะครับผม หน้าก็สิมีอยู่ประมาณหกไร่นะครับผม นี่นะครับ มีอยู่ประมาณหกไร่นะครับ มาแล้วเนาะครับผม กำลังเปิดหน้างานนะครับผม เปิดหัวกันหน้าแล้วครับ คนมาเบิ่งหลายเนาะครับผม คนงงนะครับว่าเขายังก็ได้เกี่ยวเร็วแท้นะครับแถวเขตนี้นะครับ ซึ่งเกี่ยวเป็นเจ้าแรกนะครับผมเขตนี้ สุกไวคักนะครับ ครับ คนเมาเฟืองนะครับผม เมาเฟืองไปอย่างงัวนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ Pro นะครับผม ไม่แกะกล่องครับ โอ้เอียงเอียงเอียงครับ <laughs> คนดีเนาะครับผมปีนี้มีน้ำเนาะครับเป็นตะเกียวดีอยู่ครับปีนี้ เป็นตะบ่เปลืองแท็กปานใดเนาะครับ รถใหม่เนาะครับผมแต่ว่าคนขับเก่าเนาะครับ รถใหม่แต่คนขับเก่านะครับผม จากแต่ก่อนไปครับรับจ้างนะครับผมปีนี้จัดเองแน่นะครับ เขางามเนาะผม ไปเรื่อยๆเนาะครับผม ถือว่าทดลองนะครับ ทดลองระบบครับ ลองรถใหม่เนาะครับผม เขาก็ เขาก็ถือว่างามอยู่เนาะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงส่ำนี้เนาะครับผม ถ้าใครสนใจอยากปรับแต่งรถเกี่ยวก็ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะครับผม เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะครับผม สวัสดีครับ